สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจพี่ดีนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุนะครับผมอ่าตอนนี้นะฮะ เราจะมารีวิวรถประมาณสามคันที่มาติดตั้งล้อแม็กวันนี้นะครับผม แล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นตัวนี้ครับสี่ประตูตัว S แล้วก็ ใส่ไฟหน้าเป็น แอล ดี เอ นะครับผมแล้วก็เป็นตัวยีราฟแคะนะฮะเป็นตัวยีราฟแคะนะครับผมกับตัวยกสูงมาทำยีราฟแคะรถของพี่อุมานะฮะอยู่ชลบุรีนะครับผมยังไงเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่ดีนิดนึงนะครับผม ยังไงแล้วเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเดี๋ยวพี่ดีพาไปชมดีกว่านะครับผมโอเคตามมา อ่านี่ครับ เอาคันแรกก่อนเลยนะครับผมคนที่เข้ามาแล้วนะครับนี่ฮะ กับคันแรกนะครับคันนี้ เป็น สี่ประตูตัว S นะครับผมสี่ประตูตัว S นะครับนี่ฮะ ตอนนี้กำลังแปลงไฟหน้านะครับผมใส่ไฟหน้าเป็น แอล ดี เอ นะครับอ่านี่ฮะ ของพี่เขากำลังทำเลยนะครับผมนี่ฮะเรามาดูกันสดๆเลย ตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ ทำกันสดๆกันที่โชว์รูมเลยนะครับผมนะตอนนี้นะสำหรับตัวไฟ แอล ดี เอ นะครับผมแล้วก็ใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวสีบอลเงินอีกคันหนึ่งครับโหนี่ฮะ นี่ฮะพี่เขาเปลี่ยนเป็นไฟ แอล ดี เอ นะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้นี่สตาร์ทรถแล้วนะครับผมคันนี้ก็ใส่ล้อแม็กด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกด้วยนะครับผมใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ครับตัวเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมพี่เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับอ่าเพื่อนๆครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูเพราะว่าสี่ประตูออโต้ของเราเนี่ยมันไม่มีเกียร์ออโต้นะ ไอ้สี่ประตู เกียร์ออโต้ไม่มีตัว แอล ดี เอ นะครับผมลูกค้าอยากได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็นไฟ daytime นะครับสำหรับตัวนี้นะนี่ฮะใส่ชุดแต่งเต็มเลยทีเดียวนะผมใส่ชุดแต่งเต็มเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยรอใส่ท่อด้วยนะครับผมรอใส่ท่อใส่แต่งเต็มละเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยก็กำลังร้านล้อมงล้อแม็กก็กำลังมากันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าจากสีโครเมียมเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยกระจังหน้าสีโครเมียมเนี่ย เป็นตัวนี้นะครับผมจากปกตินี่หน้า S จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ฮะหน้าตัว S จะเป็นแบบนี้นะให้ดูก่อนนี่ครับ สำหรับหน้าตัว S จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นไฟหน้าธรรมดานะครับอ่าดูสองคันพร้อมๆกันนะ ตัวฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นตัว S ธรรมดานะครับผมแล้วก็มีไฟหน้า ข้างล่างเนี่ยจะใส่ไปตัวอ่าไฟสปอตไลท์เพิ่มมานะครับนี่เดี๋ยวพาชมกันดีกว่านะครับผมเอาคันไหนก่อนดีอ่ะคันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ฮะคันนี้นะผม ช่างของเราเนี่ยก็กำลัง สีบอลเงินนะครับผมช่างกำลังใส่พวกอ่า ทำไงไฟหน้าถึงจะวิ่งครับแบบคันนี้อ๋อพี่เก่งไม่ใช่ มันเป็นที่กล้องครับพี่เก่งมันเป็นที่กล้องครับผม มันไม่ได้ไฟหน้าวิ่งครับมันเป็นที่กล้องมันเป็นที่กล้องผม มันวิ่งไม่ได้ครับพี่เก่งอ่า มันวิ่งไม่ได้ครับพี่เก่งมันเป็นที่มุมกล้องของผมเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ตัว S นะครับผมนี่ฮะช่างกำลังต่อในส่วนของพวก ดิฟฟี่นะครับผมแล้วก็วัดบูธต่างๆครับนี่ฮะเราให้ดูการทำงานกันสดๆของช่างนะครับผมนี่เลยครับผม นี่สำหรับตัว S สี่ประตูแบบนี้นะครับ นี่ฮะสำหรับคันแรกนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ฮะนี่ฮะ ลงล้อเวลครับผมลงล้อเวลนะ นี่ครับผม ลงล้อเวลหกก้านนะผมปั๊มสีแดงน็อตล้อสีแดงนะครับผมอ่าเข้ามาแล้วขอสติกเกอร์คนละหนึ่งดวงนะครับผม จะได้ไม่พลาดการมองเห็นนะเวลาพี่ดี้มาไลฟ์สดให้ชมนะครับอ่านี่ฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นล้อเวลนะครับเป็นล้อเวลแล้วก็เป็นยางสอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับสำหรับตัวนี้นะนี่ฮะ โหลดหน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูสเปคหลังกันนะนี่ฮะ ส่วนตัวล้อหลังนี่ครับนี่ฮะเดี๋ยวพี่ดีพาดูนะ นี่ฮะส่วนตัวล้อข้างหลังนะ ส่วนตัวล้อข้างหลังตัวนี้นะครับผมจะเป็นลงยางสองหกห้า สามห้า สิบแปดนะครับ ฝาครอบสีแดงแบบนี้นะผมฝาครอบสีแดงนะแล้วก็น็อตล้อสีแดงนะครับผม ที่อาจจะอ่าคับแคบไปนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับ นี่เลยครับผม เราก็ยัง ให้ชมสวยๆงามๆได้ครับผมนี่ฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว S นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว S เกียร์ออโต้เหมือนกันอ่านี่ตัว S เกียร์ออโต้เหมือนกันครับผม แต่ช่างก็จัดเต็มเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ ตัว S เนี่ยตัวนี้อ่าหน้าจอของเขาเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเป็นจอแบบนี้นะนี่ฮะ จะไม่ใช่เป็นจอแบบอ่าตัว S ปกติทั่วไปนะครับผม ตัวนี้อ่าจะเป็นหน้าจออีกรุ่นหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ตัว S ปกตินะแล้วตัวนี้ฮะเป็นเกียร์ออโต้เพิ่มขึ้นมานะครับผมนี่เลย ช่างกำลังต่อพวกดิฟฟี่พวกอ่า วัดบูธต่างๆแล้วผมนี่ฮะเรากำลังสดๆกันนะตอนนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ดอนนะครับผม สวัสดีครับเข้ามาอยู่ที่ไหนทักทายได้นะครับสวัสดีครับพี่เล็ก สวัสดีครับพี่การ์ตูนโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับผมนี่ฮะ สำหรับสี่ประตูตัว S แบบนี้นี่ฮะเดี๋ยวผมพาชมสีขาวคันนี้ก็สี่ประตูเหมือนกันตัว S เหมือนกันฮะดูนี้ ก็เป็นหน้าจอแบบนี้เหมือนกันครับนี่ฮะตัวครอบเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะนี่ฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้อยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ครับผม นี่ฮะเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันแต่ที่โล่งๆไปตัวนี้ถอดเบาะไปทำเบาะหนังทั้งหมดนะครับผม นี่เราเปิดให้ดูอันนี้แล้วนี่นี่คือถอดเบาะหนังไปทำเบาะหนังทั้งหมดนะฮะหุ้มหนังทั้งหมดนะครับผมนี่ฮะ สำหรับตัวสี่ประตูตัว S Auto สองคัน แต่ว่าคันนี้นะครับผมส่วนคันสีขาวนี่เดี๋ยวผมพาชมนะ โอ้สวัสดีครับพี่ธนกิจกลับมาจากประจวบแล้วเหรอครับผมเมื่อกี้ผมยังดูคลิปพี่อยู่เลยครับผม นี่ฮะ สำหรับสี่ประตูตัวนี้เนี่ย อของเขานะครับผมของเขาเนี่ยจะใส่ในส่วนของชุดแต่งมาแล้วนะครับผม ชุดแต่งตัวนี้ตัวสปอร์ตนะครับผมชุดแต่งตัวสปอร์ตนะนี่ฮะกับสี่ประตูตัวนี้นะครับผม แต่งชุดแต่งสปอร์ตมาแล้วแล้วก็รอใส่ล้อแม็กอย่างเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะ อ่านี่ฮะ ช่างกำลังอ่า modify อยู่ในส่วนของกระจังหน้านะฮะ เปลี่ยนกระจังหน้าจากตัว S เป็นตัว แอล ดี เอ นะครับผม ตอนนี้กำลังแปลงร่างอยู่นะครับตอนนี้กำลังแปลงร่างอยู่นะนี่ฮะ สำหรับตัวนี้นะครับผมนี่เลย นี่ครับ เราใส่ของแท้นะครับผมเราใส่ของแท้นะ นี่ช่างกำลังเอ่อทำการปรับแต่งอยู่นะครับผมอยากดู Highlander สี่ประตูครับพี่เต้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมนี่ฮะ กำลังเลยครับผมนี่เลย นี่ครับ Highlander สี่ประตูอ่าว่าแล้วก็มาดูก่อนครับผมรอคันอื่นก่อนนะ สำหรับตัวนี้ครับ ตัว Highlander สี่ประตูนะครับผม ตัวยกสูงนะครับสีเทานะรถของพี่อุมานะครับผม ที่จะไปส่งมอบนะครับผมที่จะไปส่งมอบวันอาทิตย์นี้นะครับนี่ฮะ ไปชมพร้อมๆกันดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ฮะ สำหรับคันนี้นะครับผม เอาดูฝั่งไหนดีฝั่งนี้ก็ได้นะ นี่ครับ ล้อหลังจะไม่โหลดลงเลยนะครับผมนี่ฮะตัว Highlander นะผมพาชมก่อนนี่ครับเสียว่าสี่ประตูสี สีเทาแบบนี้ครับนี่ฮะตัว Highlander นะครับผม นี่ฮะตัว Highlander นะแล้วก็โหลดตรงนี้นะครับผม โหลดหน้าสองนิ้ว โหลดหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วนะครับแต่ล้อข้างหลังของเรายังไม่โหลดนะล้อข้างหลังเรายังไม่โหลดนะครับผม ก็จัดทรงแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับนี่ฮะ โหลดหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วสำหรับตัว Highlander สี่ประตู ตัวนี้เนี่ยส่วนมากจะมีสีนี้เนี่ยจะมีในตัวยกสูงนะครับผมตัวสีเทาเนี่ยจะมีในตัวยกสูงนะเพราะว่าตัวเตี้ยของเขาจะมีแค่สีขาวสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีดำนะครับผมแต่ถ้าเป็นสีเทาแบบนี้นะฮะเป็นสีเทาอย่างนี้นะ มันจะมีแต่ตัวยกสูงแล้วก็เอามาโหลดเตี้ยกันนะครับผมสำหรับตัวแบบนี้นะนี่ฮะ พวกทงพวกท่อเราก็เตรียมตัว กำลังจะส่งอ่ากำลังจะใส่รถอยู่นะครับผมกับแบบนี้นะนี่ฮะ กับสีสีเทาแบบนี้ให้ดูข้างๆนะผมว่าสีเทาแบบนี้นะ นี่ฮะข้างหลังยังไม่โหลดเลยนะครับผมข้างหลังรอชุดโหลดมาอยู่นะครับยังไม่ได้โหลดนะครับผมสำหรับตัวสี่ประตูยกสูงนะครับผมสำหรับสี่ประตูยกสูงนะ นี่ครับ นี่ครับผม สำหรับสี่ประตู ยกสูงแบบนี้นะครับผม กับโปรโมชั่นนะครับผม หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับได้ชุดแต่งแบบนี้คันนี้ก็ใส่ล้อท่อ Defi เหมือนกันนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะล้อท่อ Defi เหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ย รอติดตั้งอุปกรณ์อยู่นะครับผมรอติดตั้งอุปกรณ์รอชุดโหลดด้วยนะครับนี่ฮะเรากำลังก็รื้อตรงนี้ไปนะครับผม อ่านี่นะฮะ เรารื้อตรงนี้เพราะว่าเราจะใส่ในส่วนของพวกอ่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่า Defi หรือว่าพวกวัดบูธนะครับผมเราเราติดตั้งที่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเราก็เปิดฝาเครื่องขึ้นมานิดนึงนะครับผม อ่าคุณเตอร์เห็นแล้วนะครับผมสำหรับตัวสี่ประตูยกสูงนะ นี่ฮะกับ ที อี สามเจ็ด นะครับกับ ที อี สามเจ็ด รถที่อยู่มานะไม่ทราบเข้ามาดูอยู่หรือเปล่านะครับผมกับ ที สามเจ็ด แบบนี้นะครับกับสี่ประตูนะ คันนี้ก็แต่งเต็มเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอ่ารออุปกรณ์บางตัวนะครับผม อ่านี่ฮะรออุปกรณ์บางตัวนะ เนี่ยช่างเราก็กำลัง ติดตั้งกันสดๆนะครับช่างเราก็กำลังติดตั้งกันสดๆที่โชว์รูมนะครับผม เราไม่ได้ขับรถออกไปส่งข้างนอกใดๆทั้งสิ้นครับนี่ฮะ ล้อท่อ Defi จัดเต็มหมดนะครับผมสำหรับแบบนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับนี่ฮะ ส่วนของตัวนี้นะครับผม ใส่ชุดแต่งสี่ประตูตัวนี้ใส่ชุดแต่งมาด้วยนะครับผมใส่ชุดแต่งมาด้วยนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเอ่อ จัดเต็มนะครับผมใส่เบาะหนังท่อ Defi ทั้งหมดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาไลฟ์สดให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคันนี้นะฮะตอนนี้เอาเรียกน้ำจิ้มกันไปก่อนที่เรา ช่างทำแบบนี้นะนี่ฮะแล้วดูข้างหลังเขาใส่ท่อมาด้วยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับผมข้างหลังใส่ท่อมารอแล้วนะครับผม แค่รออุปกรณ์บางตัวแค่นั้นเองนะครับตัวนี้ใส่ท่อมาแล้วนะกับตัวสปอร์ตนะครับผมอ่านี่ฮะ สำหรับตัวสี่ประตูแบบนี้นะครับ แล้วก็ สีดำนี่ฮะบางคนไม่ค่อยเห็นแต่งนะครับผม สีดำตัวนี้ใส่ชุดแต่งสปอร์ตนะครับ กับสีดำแบบนี้ใส่ชุดแต่งสปอร์ตเป็นตัว แอล ดี เอ นะฮะ ก็มีนี่ฮะตัวสเกิร์ตของเขาเนี่ยจะมีลิ้นแบบนี้มาแล้วนะครับผมจะมีลิ้นแบบนี้มาให้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวแต่งสปอร์ตนะบางคนเคยเห็นแต่สีอ่าสีขาวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาใส่ตัวตัวนี้เป็นสีดำนะมาแต่งโชว์นะครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถจัดได้เลยนะครับผมสำหรับสี่ประตูแบบนี้นะครับผมเราก็มาแต่งอ่าพวก ล้อท่อ Defi เพิ่มได้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะเพราะตัวนี้เนี่ยอ่า ใส่ชุดแต่งให้แล้วนี่ฮะเดี๋ยวดูกระจังหน้าของเขาเห็นไหมฮะกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นอ่าในส่วนของคาร์บอนแบบนี้นะครับผม อ่ากระจังหน้าจะเป็นแบบคาร์บอนแบบนี้นะ เป็นตัวตัวแปะเป็นอ่างานเนี่ยงานคาร์บอนนะครับผมนี่ฮะ นี่เลยครับผม แล้วก็หูกระจกนะครับผมหูกระจกเห็นไหมสี่ประตู แอล ดี เอ นะครับผมสี่ประตู แอล ดี เอ นะแล้วก็ตรงนี้มีหูกระจก ตรงนี้ให้ตัวคาร์บอนมาด้วยนะครับผมตรงนี้นะนี่ฮะ ตรงนี้ให้คาร์บอนมาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่ฮะเสาข้างนะครับ เสาข้างตัวนี้ก็ให้คาร์บอนมา นะตัวนี้ให้คาร์บอนมาทั้งหมดนะครับผม นี่เลยนะครับผม อ่ายังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ฮะ สามสี่คันนะครับผมสามสี่คันที่เตรียมส่งมอบกันวันสองวันนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ก็เป็นอ่าสี่ประตูเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นสี่ประตูตัว S เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยใส่ท่อ Defi ด้วยนะครับผมใส่ท่อ Defi แล้วก็ลงล้อนะครับ ก็จะเหมือนกับคันสีขาวข้างหน้านะแต่ว่าคันนี้เนี่ยของเขาเนี่ยอ่ายังไม่ได้ใส่ไฟโปรเจคเตอร์มานะครับผมก็คือส่งตามนี้เลยสภาพนี้เลยนะครับผมรอแค่วันลูกค้ามารับรถอย่างเดียวนะครับสำหรับสีขาวแบบนี้นะครับสำหรับสีขาวแบบนี้เนาะ ถ้าสนใจไงครับผมสอบถามเข้ามาได้ทักแชทมาได้เลยนะ ว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะผมตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็มีสี่ประตูเกือบทั้งหมดนะสี่ประตูเกือบทั้งหมดนะอ่านี่ฮะพระเอกของเราคันนี้คือคันนี้เนี่ยรอรออยู่นะครับผมรอที่ว่า จะติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ กับตัวนี้ลงยางเป็นอ่า ที อี สามเจ็ดก้านยกนะตัวนี้ลงเป็น ที อี สามเจ็ดก้านยกสองห้าห้า ห้าห้า สิบแปดนะครับผมนี่ฮะเราบอกได้เลยว่าสเปคยางเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะนี่ครับผม สำหรับตัวนี้ลงสเปคยางแบบนี้ได้เลยนะครับ สองห้าห้า ห้าสิบแปดนะข้างหลังก็สองห้าห้า ห้าสิบแปดเหมือนกันแต่ว่าเขายังไม่ได้จัดโหลดลงมาสวัสดีค่ะพี่ดีสวัสดีครับ รถของน้องเดี๋ยวรอมาลงช่วงต้นเดือนนะครับผมคุณมิกกี้นะ ครับผมคุณมิ้นคุณมิ้นนะครับผมใช่ไหมมิกกี้มิ้นนะ อ่านี่ฮะรถของคุณน้องมาลงช่วงต้นต้นเดือนนะครับผมอ่าวันนี้ เราดูคันอื่นไปก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับวันนี้ที่อ่า ลูกค้านะครับที่จะรับรถภายในอาทิตย์นี้ก่อนนะครับผมนี่ฮะ กับชุดแต่งแบบนี้นะครับผมนี่เลย สี่ประตูทั้งนั้นเลยครับสี่ประตูทั้งนั้นเลยนะนี่ฮะ ที่ว่าตอนนี้ช่างมารอติดตั้งอยู่นะครับผมฝนก็จะตกนะครับผมทำงานแข่งกับเวลากันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ฮะ กับสี่ประตูแบบนี้นะครับ อ่ายังไงแล้ว ถ้าสนใจยังไงใช้รถก่อนปีใหม่ยังไงแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่ดีจัดการให้นะครับผมอยู่ที่ไหนยังไงสอบถามเข้ามาได้ว่าเอออยากจัดแบบไหนอยากจัดไปนั้นยังไงนะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ จัดให้ได้หมดทุกรูปแบบนะครับผมสำหรับ แคปหรือสี่ประตูนะครับผมนี่ฮะ ยังไงแล้วนะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมทั้งในช่อง Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง YouTube ของพี่ดีนะครับผมไงก็ฝากช่องทางการติดต่อด้วยเนาะก็เป็นอ่า อีซู Number One รถกระบะแต่งซิ่งนะครับผมแล้วก็ช่องอ่า YouTube ก็เป็น EDDY Number One นะครับผม EDDY Number One รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดงเนาะยังไงขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับผมและเดี๋ยวถ้ามีโอกาสรถเสร็จยังไงแล้วนะผมสมบูรณ์ยังไงอาจจะมาไลฟ์สดให้อีกทีตอนเย็นๆนะครับผมเพื่อดูความสมบูรณ์ของตัวรถนะยังไงขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ